เอาสู่ท anyway. ีบแดนตำนานแห่งค้องังพลังแห่งเนื้ตาบางดีวัดไว้ดีเลยนะค่ะเอาไว้ดีเลยคะตางเข้ามานั้นมีพบวนนางรำสี่รยห้าสิบคนมาคอยต้อนรับท่าน ทัางแต่ปากทางเข้ามามีการพ้นระฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมศักดิ์โกวานิชได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนครับประมครับผมยังไงบ้างุายุสบายดีครับแล้วก็ em <laughs> nói <laughs> <laughs> เอพุทธังสระนังัจฉามิธรรมังสารังโอติยมปีธรรมังสารังขจฉามินังขจฉามิโอติยมปีสังฆังสระนังัจฉามินัสตรนจังหวัดศรีสะเกษเขตเจ็ดพักเพื่อไทยค่ะเพื่อความสำเร็จกล้ลื่นลุล่วงเรียบร้อยทุกประการมีที่แก่ก้า ได้แผกส,สร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อมงกุมอินทปัญโยูขนาดหน้าตักกว้างเ็7เมตรท่านประธานในพิธีได้กล่าวพบปะกรับกาวมุขิการระานผู้บัญ้าการที่เราชาวเพื่อไทยด้วยกันนะครับท่านสุภาตบุรุษทั้งารีคั้งยนที่สมริ์นะครับนอกจากนั้นก็อยากจะมาอย่างต่อเนื่องนะคมาแล้วประทับใจ ภรยาผมบอกเหาบอกว่าเพราะว่าผมมีภรยาเป็นคนดีสานด้วยขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอการที่ข่านกระไลได้ร่วมกันไิจากนึให้กำลังใจให้การสนับสนุนด้วยดีท่านท่านจึงมีกำลังใจในการ กระจับเดินทางนะครับไปกราบนะครับมีพระเิสไปฟังแต่ท่านนะครับที่มาแค่สกันเพราะว่าหลวงพ่อหมนั้นสถานที่ความจริงผ้าที่ถ่อขึ้นด้วย อานณาพักน้ำแรงวขอให้โคตรจัดซื้อรถโดยรับก็จะได้ร่วมให้กับรัฐประยุทธว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเพื่อให้ความหัายอาชประจำตั้งอาณาเขตพื้นที่ครอบสั้นซึ่งเป็นภาษาพื้นถิ่นนะครับผมมาและชื่นใจครับศรีสะเกตเป็นจังหวัดที่เป็นน้องประชาชนรู้รักสามัคคีสูงมากขอชื่นชมยินดีนะครับถ้าพื้นที่ของประเทศไทยทุกหมู่บ้านตำบล มีความรักใกร่สมัคคีแล้วก็กลมเกลียวอย่างนี้นะครับผมเชื่อประเทศไทยจะจะมีอะไรดีๆขึ้นอีกอีกเยอะทีเดียวนะครับขอชมเชยนะครับแล้วขอให้สิ่งที่ท่านสร้างตยูนี้นะครับจะกลายเป็นหมุดหมายของการท่องเที่ยวแต่แล้วพี่น้องประชาชนก็จะมีงานทำเยอาชีพ